สนับสนุนโดย มาม่าหมูสับตัวจริงอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิซอกซอนทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่า อยากให้ทุกคู่รักกันนานๆ ชุดเครื่องนอนโลตัส
สอนเอ๋ยใครใช่มาปักอุ้ยอุ้ยสอนรักฉันนักเสียบใจคมสอนมันแสบ จนฝันจนไฟ รักเอ๋ยมันร้อนมันรุมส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 ุมรุมฉันให้งงเกรงรักจะยุย พอฉันเพลินลง แสนกลัวใจรัวรื่นปองครวญหามาครอบครองคอยจองมิจาง รักมันชวนฝันไม่วางยามสอนเสียบพลางครวญครางดังละเมอ สอนรักคงร้างดังวันรถรักนั้นนั้นพลันหายไม่เจอมันพลานดวงจิต แรงรักชอบเพลอ แสนกลัวใจรัวรื่นปองครวญหามาครอบครองคอยจองมิจาง รักมันชวนฝันไม่วาง ยามสอนเสียบพลางครวญครางดังละเมอสอนรักคงร้างดังวันรถรักนั้นนั้นพลันหายไม่เจอมันพลานดวงจิต แรงรักชอบเพลอ
โอ้ยนี่อีฟร้องเสียงเพราะมากเลยคุณหนูเอาเทคนิควิธีการร้องเพลงสุนทราภรณ์ที่หนูไม่ได้คุ้นชินเนี่ยมาจากที่ไหน
เก่งมากค่ะเก่งมาก
คุณแม่เนี่ยจะ มีความรักในเพลงสุนทราภรณ์มาก
อือฮึ
นะคะตั้งแต่คุณยายเนี่ยจะชอบมากเลย
ใช่คุณยายชอบมากคุณยายเป็นคนพามา
ค่ะคุณยายชอบมาก
อือฮึ
ค่ะ
สมัครค่ะ
อือฮึ
คุณยายอีฟเนี่ยแบบ
อืม
ชอบมากแล้วก็จะเปิดฟังตลอดคุณแม่
มัน ก็ซึมนะ
ใช่ค่ะคุณ
มันซึม
แม่ก็จะเป็น generation ตามคุณยายมาส่วนเราเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
generation ที่ตามคุณแม่มาอีกที
ตามคุณแม่มาอีกทีหนึ่งส่วนของน้องบอย
ค่ะ
ครับผม
มักจะผูกหลังๆเราจะเห็นน้องบอยนี่ผูกขาดกับบทเพลงของสุนทราภรณ์ซะเยอะ
อืม อืมใช่
ใช่ครับตั้งแต่ออกจากบ้าน AF มาก็จะมีงานอะไรที่เกี่ยวกับสุนทราภรณ์ค่อนข้างเยอะครับ
รู้สึกว่าเราต้องเพิ่มเทคนิคหรือทำอะไรเพิ่มเติมไหมถึงแม้ว่าเราจะเล่นบ่อยๆก็ตาม
คือจริงๆแล้วเป็นภาระที่ใหญ่หลวงเหมือนกันนะครับกับการที่จะต้องมาเล่นละครเวทีแล้วก็เป็นเพลงสุนทราภรณ์ด้วยซึ่งจริงๆแล้วเป็นภาษาที่สวยงามอย่างที่น้องๆพูดไปแล้วก็ค่อนข้างยากมากครับ
ค่ะ
ผมไปเจอเพลง
อ้อมกอดพี่
อ้อมกอดพี่ เจ้าไม่มี
ซึ่งยากมาก
เราไม่มีสาร
สาร
อืม
เพลงอะไรพวกนี้ผม พระเจ้า มันยากขนาดนี้ถอนตัวทันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหยากมากครับ
คิดอย่างนี้เลยเหรอคิดอย่างนี้เลยเหรอ
คือแบบมันยากจริงๆแล้วมันกดดันตัวเองไงครับ
ร้องเจ้าไม่มีสารให้ฟังซะหน่อย
ประเวทเขตแดนซอกซอนเที่ยวเรสัญจรหาดวงสมรนงคราน จากจรที่กิน ถิ่นฐาน เจ้าไม่มีสารขอทานเขากินสิ้นคน
โอ้โห
นี่ครับ
นี่แหละค่ะครู
กระหน่ำ
ของ
ซื้อตั๋วกระหน่
มาเข้ามาดูเข้ามาดู
เราจะคุ้นจ้าจ๋าในเรื่องของการแสดง
ใช่ค่ะ แสดงมากกว่าค่ะ
อืมอืม
หนูมีเทคนิคยังไง
โอ้โห
อย่างอีฟเนี่ยเขายังอยู่ใกล้
ใกล้ค่ะ
ยังอยู่ใกล้แล้วก็ซึมซับมาตลอด
อืม
จ้าจ๋านี่ถือว่าอยู่ไกลมากมากมากเลยค่ะเพราะว่าเพลงนี้แทบจะไม่เคยได้ฟังมาก่อนนะ
ค่ะ
อืม
คะแต่ทีนี้พอพี่ๆก็เอาเพลงให้จ้าจ๋าฟังแบบต้นฉบับเลยนะคะก็
อือฮึ
อืม
อาศัยจากบอยอาศัยจากครูอ้วน
อืม
อือฮึ
พี่อีฟหรือว่าหลายๆคนที่ร้องให้จ้าจ๋าฟังโดยเฉพาะ
เพลงไหนที่จ้าจ๋ายกตัวอย่างร้องให้เราฟังตอนนี้ได้
เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่จ้าจ๋ายากที่สุดนะคะในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะค่ะ
ให้โอเคโอเค
อืม
ข้าแต่คงคา จุลา ตรีคูณ ดวงใจ ข้า ดูลหนักเอ่ย
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
โอ้เก่งจริงๆอืม
ต้องบอกว่าทุกคนอินกับการแสดงครั้งนี้อินกับเนื้อเพลงที่มีคุณค่าเราเห็นน้องๆที่เป็นคลื่นลูกใหม่อะไรที่ทำให้คุณอืดคิดที่จะปั้น คลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามาจากพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพเมื่อประมาณปี 2542 เนี่ยเคยได้เข้าเฝ้าที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน แล้วก็ทรงมีรับสั่งถามว่า
ค่ะ
นักร้องสุนทราภรณ์เนี่ยเริ่มจะมีอายุแล้วนะ คิดหาทางไว้แล้วหรือยังว่าจะทำอะไรต่อไปค่ะ ก็เลยกราบทูลว่า กำลังพยายามจะฝึกคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นโครงการคลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์และท่านก็รับสั่งว่า เด็กสมัยใหม่พูดภาษาไทยยังไม่ชัดเลยจะร้องเพลงสุนทราภรณ์ได้อย่างไร
ค่ะ
นะคะตรงนี้ทำให้เรากลับมาคิดว่าตรงนี้เป็นความจริงอย่างมากเลยว่าถ้าเราจะฝึกนักร้องเนี่ยเราคงไม่ใช่ฝึกแค่ที่จะมาให้เป็นนักร้องแต่เราจะต้องฝึกภาษาไทยควบคู่ไปด้วยค่ะแล้วก็เป็นความหวังสำหรับภาษาไทยของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าก็จะไม่สูญสลายแล้วก็จะต้องมีคนรุ่นใหม่รุ่นหนึ่งซึ่งอย่างน้อยก็จะต้องเข้าใจภาษาไทย
สืบทอดสืบทอด
แล้วก็พูดภาษาไทยได้ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าสำหรับละครเวทีกว่าจะรักกันได้สุนทราภรณ์ The Musical ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
ค่ะ
สำหรับคนไทยนะคะถ้าอย่างนั้นพูดทั้งผู้จัดเองผู้แสดงเองด้วยอยากให้คนดูได้อะไร
จุดเด่นก็คือว่าเป็นละครซ้อนละครคือเป็นละครที่จะรองรับได้ทั้งคนรุ่นใหม่แบบรุ่นใหม่เลยจ๋าเลยค่ะ
ใหม่กิ๊กเลย ต้องใหม่กิ๊กอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ค่ะใหม่กิ๊ก
ชิมิเลยแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็คนรุ่นเก่านะคะเพราะว่าเราได้ทำเป็นละครสมัยใหม่
ค่ะ
ขึ้นมาก่อนแล้วตอนหลังเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นละครช่วงที่เป็นจุฬาตรีคูณเพราะฉะนั้นสามารถจะรองรับได้ทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นเก่าแล้วก็อย่างนักแสดงก็เหมือนกันเนี่ยเราก็มีนักแสดงที่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถสูงตั้งแต่คุณสุประวัติครูอ้วนเนี่ยเรื่อยมาเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงรุ่นอ้อๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รุ่นนี้ ค่ะ
แล้วรวมไปถึงคลื่นลูกใหม่สุนทราภรณ์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วจะเป็นกิจกรรมของครอบครัว
ในฐานะของผู้สืบทอด จะรู้สึกยังไงถ้าเพลงนี้เลือนหายไป
คือถ้าจะใช้คำแค่ว่าเสียดายก็น่าจะน้อยไปนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อตอนที่ ตัวคุณพ่อแล้วก็เพื่อน ที่ร่วมสร้างผลงานเพลงเหล่านี้พร้อมๆกับคุณพ่อเนี่ยนะคะก่อนที่ท่านจะมีอายุมากจนกระทั่งท่านไม่สามารถจะเล่นหรือขับร้อง ได้แล้วเนี่ยท่านเคยฝากไว้ว่าท่านบอกว่าคุณอืดตอนนี้คุณอืดอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ต่อไปเนี่ยขอให้จำคำพูดของพวกผมไว้ให้ดี เพลงอย่างที่พวกผมสร้างสรรค์ขึ้นมานี้บทเพลงภาษา สุนทราภรณ์นี้ ต่อไปจะไม่มีใครสร้างเพลงลักษณะนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณอุ๊ดที่จะต้องรักษาแล้วก็พยายามที่จะให้อยู่ให้ได้ต่อไปเพราะว่าหมดเพลงของพวกผมหมดเพลงสุนทราภรณ์นี้แล้วจะไม่มีเพลงไทยสากลในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกแล้วบนผืนแผ่นดินนี้แต่ว่าส่วนหนึ่งของจิตใจเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าตรงนี้เป็นหน้าที่หลักของเราถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำแล้วเนี่ยเราต้องพยายามทำออกมาเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วต้องพยายามปลุกกระแสของคนรุ่นใหม่นะคะว่าให้คำนึงถึงคุณค่าของบทเพลงเก่านะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมของไทยเรามาแต่ในอดีตกาลค่ะ
ค่ะ อือฮึ เชื่อเถอะค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าอะไรที่มันเป็นตัวตนของเรา อะไรที่มันเป็นรากเหง้าของเรา อย่าหนีตัวเองค่ะไม่มีทางหนีพ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราจะเก็บรักษาตัวตนและรากเหง้าของเราให้อยู่ให้นานที่สุดได้สิ่งนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรามากกว่า วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านค่ะคุณอติพรสุนทรสนานเสนะวงศ์ค่ะและน้องๆทั้ง3ท่านค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะรายการสุริวิภาของเรามีเรื่องราวของฮวงจุ้ยถ้าใครกำลังคิดอยากจะปรับเปลี่ยนที่อยู่ปรับเปลี่ยนที่นั่งปรับเปลี่ยนที่นอนจะชอบติดตามได้ตอนนี้เลยค่ะ
ช่วง Inspire by สุริ
สวัสดีครับ การดูฮวงจุ้ยสำหรับที่อยู่อาศัยนั้นไม่ได้มีอยู่แค่ในบ้านเท่านั้นนะครับ คนที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมก็สามารถมีหลักการดูฮวงจุ้ยที่ดีได้เหมือนกันครับ ยิ่งถ้าอยู่ในทำเลดีๆติดถนนใหญ่ถือว่าเป็นเส้นทางแห่งโชคลาภครับ เพราะถนนเปรียบเหมือนแม่น้ำสายหลัก การคมนาคมที่สะดวกอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าใต้ดิน เปรียบเสมือนการมีมังกรตัวใหญ่คอยห่อหุ้มอยู่ หลักฮวงจุ้ยของจีนนั้น มังกรเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและความเจริญก้าวหน้า การมีรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่โดยรอบจะเปรียบเสมือนมีแขนของมังกรคอยโอบอุ้มไปสู่ความเจริญก้าวหน้า สวนหรือธรรมชาติจะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลหยินหยางได้เป็นอย่างดี หรือถ้าบริเวณตัวตึกมีโถงทางเข้าที่โอโถง จะเป็นการรวมพลังซึ่งเป็นสิริมงคลต่อการอยู่อาศัยครับ พบกับเรื่องราวของฮวงจุ้ย 2011 ที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณแบบเต็มๆในสุริวิภาโชไซตี้ ตอนกระต่ายดีมีแต่รวย 5 กุมภาพันธ์นี้ครับ
สนับสนุนโดยโครงการริทึมคอนโดมิเนียมจาก AP